มาต่อกันที่ฟุตซอลไทยลีกนัดกลางสัปดาห์นะครับบลูเวฟชลบุรีก็คว้าชัยชนะครับ ที่อาคารโรงฝึกกีฬาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีนะครับเป็นการแข่งขัน เอ็ม อี เอ ฟุตซอลไทยลีก matchday ที่ สิบเอ็ด ฉลามไฟท์บลูเวฟชลบุรีแชมป์สิบเอ็ดสมัยนะครับเปิดบ้านเฉือนชนะแบงคอก บี ที เอส สี่ประตูต่อสามครับโดยเกมในครึ่งแรกบลูเวฟขึ้นนำก่อนจากณชนนท์แสงทอง นาทีที่สี่นะครับแต่ว่าฝั่งทีมเยือนมายิงสองประตูรวดแซงนำจากทีดนัยยาเขียวนาทีสิบเอ็ดและพีรพลสัตย์ซื่อนาทีสิบเจ็ดนะครับเจ้าถิ่นบลูเวฟชลบุรีในชุดสีฟ้านะครับ จากนั้นแบงคอกมายิงสองประตูรวดพลิกขึ้นนำ สองหนึ่ง ครึ่งหลังบลูเวฟกลับมาฮึดไล่ตีเสมอจากณชนนท์แสงทองคนเดิมนาทียี่สิบหกจากนั้นสุภวุฒิเถินกลางยิงขึ้นนำ สามสอง นาทีสามสิบสองครับแล้วก็ประตูสำคัญจากกฤษอรัญสัญญาลักษณ์นาทีสามสิบแปดเจ้าบ้านนำห่างเป็นสี่ประตูต่อสอง ในช่วงท้ายเกม Bangkok บี ที เอส เร่งเกม Power Play นะครับมาได้ประตูไล่คืนสามต่อสี่ นาทีสุดท้ายจากเจริญแซ่นาแต่ไล่ไม่ทันนะครับจบเกม บลูเวฟชลบุรีคว้าชัยสี่ประตูต่อสามจากชัยชนะนัดนี้ บลูเวฟชลบุรีเก็บเพิ่มเป็น สิบเก้า แต้มจาก สิบเอ็ด นัดขยับไล่ทีมนำอย่างต่อเนื่องครับขณะที่ Bangkok บี ที เอส มีอยู่ สิบห้า แต้มจาก สิบ นัดครับ